กลางหมู่บ้านเล็กๆ ในชนบท คืนนั้นฝนตกหนัก ชาวบ้านเล่าว่า มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องแผ่วๆลอยมาตามลม ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน เพราะทุกคนรู้ว่ามีหญิงสาวถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม เมื่อไม่กี่คืนก่อน ศพหญิงสาวถูกทิ้งลงในคลอง หน้าตาเละจากการถูกทำร้าย ตายทั้งกลม ไม่มีญาติคนไหนกล้าเผา กลายเป็นศพไร้ญาติ ถูกฝังไว้แบบลวกๆ ข้างป่าช้า คนที่ชาวบ้านสงสัยมากที่สุด คือไอ้เพชร คนติดการพนัน มักจะได้ยินเสียงมันทะเลาะกับผู้หญิงคนนั้นบ่อยๆ แต่ตำรวจหาหลักฐานไม่ได้ คืนหนึ่ง มีคนเห็นเธอยืนอยู่ที่ศาลร้างริมหมู่บ้าน ผมยาวเปียกน้ำ ตาแดงก่ำ เหมือนเฝ้ารอใครสักคน ชาวบ้านบางคนเล่าว่า ได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างตอนดึก พอหันไปมอง เห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ข้างนอก หายใจฟืดฟาด เหมือนโกรธแค้น หมอผีแก่ๆในหมู่บ้านบอก วิญญาณมันไม่ไปไหน เพราะมีของผูกวิญญาณไว้ มีคนเล่นของ เล่นคุณไสย ควบคุมไม่ให้เธอไปผุดไปเกิด ใครที่ผ่านป่าช้ายามค่ำจะได้ยินเสียงครวญครางเหมือนผู้หญิงท้องเจ็บ แต่ไม่มีใครกล้าเดินไปดู ไม่กี่วันต่อมา ไอ้เพชรเริ่มเล่าเองว่า เห็นเธอเดินตามหลังทุกคืน เสียงเรียกแผ่วๆว่า คืนลูกกูมา คืนชีวิตกูมา หมอผีทำพิธีแก้ แต่ยิ่งทำ เสียงร้องยิ่งดัง เทียนดับเอง แล้วเงาผู้หญิงก็ปรากฏตรงกลางบ้าน ทุกคนหนีไปที่วัดร้าง หวังว่าที่นั่นเธอจะไม่ตามมา แต่ทันทีที่เข้าศาลาการเปรียญ กลับได้กลิ่นคาวเลือด สุดท้าย หมอผีสารภาพ คนที่จ้างให้เล่นของผูกวิญญาณก็คือไอ้เพชรเอง มันกลัวความผิดเลยกักวิญญาณไว้ไม่ให้ไปไหน คืนนั้น ไอ้เพชรถูกลากลงคลองทั้งเป็น เสียงมันกรีดร้องขอชีวิต ก่อนจมน้ำหายไป ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ รุ่งเช้า ศพไอ้เพชรลอยขึ้นมา ตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยเลือด ปากอ้าเหมือนร้องไม่ออก ทุกคนบอก นี่คือกรรมตามสนอง ฆ่าคนทั้งกลม จะหนีบาปไปไหนได้ แต่เรื่องยังไม่จบ คนในบ้านไอ้เพชรยังได้ยินเสียงร้องของหญิงคนนั้นทุกคืน ลูกเมียไอ้เพชรเริ่มถูกผีหลอก บางคืนเจอเธอนั่งบนเตียงกอดท้องร้องไห้ หมอผีบอก ต้องทำพิธีขอขมาและปลดปล่อยวิญญาณที่ศาลเจ้าที่ กลางพิธี เสียงกรีดร้องดังลั่น จนศาลเจ้าที่สั่นสะเทือน แล้วทุกอย่างเงียบสนิท หลังจากนั้น มีคนฝันว่า เห็นถือบองลูกน้อยเดินออกจากหมู่บ้านด้วยรอยยิ้ม แต่หักมุมก็คือ เด็กบางคนในหมู่บ้าน เริ่มบอกว่า มีเพื่อนเล่นใหม่ ชื่อน้องที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน